คนป่วยแบบคุณเนี่ย มีเยอะมากจริงๆเลยนะ บ้านเมืองเรา สังคมเรา ถึงได้มีแต่ความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อะไรของแกเนี่ยฮะ จะจัดทอล์กโชว์หรือไง
คุณทำในน้อมเจ็บแขน คุณทำทรายทองเข่าแตก แต่ผมอ่ะกลับไม่เป็นอะไรเลย นะว่าคุณพลาดเป้าหมายไปมากนะครับ จำไว้ วันหลังอ่ะ ถ้าหมั่นไส้ใคร ให้ทำกับเขาคนเดียว ไม่ใช่เที่ยวอาละวาดกลาดไปทั่วแบบนี้ ชาวบ้านที่ไม่เกี่ยวข้องอ่ะเขาจะเดือดร้อนเอา จ้าง โทสะรุนแรงแบบนี้ เสียบุคลิกหมด สาวๆเขาไม่ชอบนะ น้องชาย